ตอนนี้นะคะเราก็มารอขึ้นรถอยู่ที่เอ่อถนนข้าวสารค่ะ ก็มันจะมีแพ็กเกจให้เราเลือกเนาะเวลาที่จะเราจะไปเกาะพะงันเนี่ยเราก็เลือกแพ็กเกจที่เราสะดวกว่าเราจะขึ้นรถตรงไหนอ่ะอันนี้เราก็ได้ตัวมาแล้ว แล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะ กำลังจะไปขึ้นเรือแล้วคุณอา ตอนนี้นะคะเราก็อยู่บนเอ่อเรือเฟอร์รี่ที่จะข้ามฟากไปเกาะพะงันเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างการเดินทางมาที่เกาะพะงันเนี่ยก็มันมีหลายช่องทางมากก็คืออันนี้เราก็จะเลือกเป็นแพ็กเกจที่ว่า อ่ารถทัวร์แล้วก็รถตู้มาขึ้นมาขึ้นเรือแล้วก็เป็นตั๋วเรือค่ะก็คือจะรวมอยู่ในแพ็กเกจเดียวเลย ซึ่งถ้าใครสะดวกที่จะอ่าเดินทางด้วยวิธีไหนไม่ว่าจะเป็นอ่ารถบัสรถ ตู้หรือว่ารถส่วนตัวหรือว่าจะเป็นอ่าเครื่องบินก็ลองหาแพ็กเกจที่มันเหมาะกับตัวเองแล้วก็สะดวกกับตัวเองที่สุดนะคะ อันนี้นะคะเราก็ถึงที่เกาะพะงันเรียบร้อยแล้วอยู่ที่ท่าเรือนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่พักกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่หน้ารีสอร์ทของเราแล้วนั่นก็คือที่จันทรามารีสอร์ทนั่นเอง แล้วเราก็ได้กุญแจห้องมาแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ห้องพักเรานี่ เราก็จะพาทัวร์ห้องเรากันนะนี่ เตียงคือเวอร์วังมากค่ะ แล้วตรงนี้นะก็จะแบบ มี ที่นั่งให้มองวิวข้างนอกได้ด้วย อุปกรณ์อำนวยความสะดวกก็มีให้นะคะ มีทีวีให้เรียบร้อย อินเทอร์เน็ตโทรศัพท์มีให้ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ อ่าเผื่อใครอยากลงไปอาบแดดก็จะมีอันนี้เป็นผ้าเช็ดตัวให้ แล้วก็มีกระเป๋าให้ด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์เนาะแล้วสำหรับนั่งทำงานเผื่อใครนั่งทำงานตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวกอ่า ชากาแฟต่างๆ มาถึงตรงนี้บ้าง อันนี้คือเขามีประตูปิดแยกโซนให้ด้วยนะ ก็คือเป็นโซนแบบห้องน้ำห้องแต่งตัวอะไรแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นห้องสุขานะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำแบบอ่ะแบบฝักบัว อ่า แล้วก็มีอ่างอาบน้ำ ฉันสามารถแช่น้ำตรงนี้ได้นะคะ นี่ก็จะมีราวตากผ้าให้ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกก็จะมีให้ครบเลย นี่ ไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆ ไดร์เป่าผม หรือว่าจะเป็นเสื้อคลุมอาบน้ำก็มีให้นะ นี่คือทุกอย่างมีพร้อมให้เราเลย ก็คือถ้ามาที่นี่นะคะ ก็คือไม่ต้องกลัวว่า อ่า เราจะไม่มีอันนั้นใช้ ไม่มีอันนี้ใช้ ที่นี่คือมีพร้อมให้บริการทุกอย่างเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับอาหารมื้อเย็นแล้ว นั่งอยู่ที่ริมทะเลด้วย แล้วเราจะให้ดูบริเวณที่นั่งของเรา นี่พระอาทิตย์ตกฝั่งนี้นะคะ อ่า อันนี้คือเจ้าของรีสอร์ทค่ะ เดี๋ยวเจ้าของรีสอร์ทจะมาแนะนำตัวนะคะ อาหารที่เราได้มาวันนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นปลาย่างที่กินกับเครื่องเคียง ซึ่งอันเนี้ยพิเศษตรงที่ว่าปลาที่เราสั่งในแต่ละวันในแต่ละครั้งเนี่ย เราก็จะไม่รู้ว่าวันเนี้ยจะได้ปลาอะไรแบบ อ่ะ อย่างวันนี้ได้ปลากระพงใช่ไหมคะ พรุ่งนี้ อาจจะเป็นปลาจาระเม็ดก็ขึ้นอยู่กับว่า อ่า ที่ชาวประมงเขาออกไปจับเนี่ย เขาได้ปลาอะไรมาบ้าง ส่วนเครื่องเคียงก็จะเป็น อ่า ในตัวของมันอบ ข้าวกระเทียม แล้วก็สลัดผักนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวกะเพรากับไก่ย่างเนาะ อันนี้ก็จะเป็น อ่า ข้าวผัดสับปะรด ข้าวผัดกับสับปะรดนะคะ แล้วก็ทีเด็ดของที่นี่ก็จะเป็นนี่ข้าวซอยนะคะ เมนูข้าวซอยคือเมนูขายดีที่แบบเป็นที่นิยมมากๆนะคะ แล้วก็จะมีนี่เป็น อ่า ตัวของไก่สะเต๊ะ น้ำก็จะเป็นน้ำมะพร้าว แล้วก็ อ่า น้ำแตงโมปั่นค่ะ นี่คือหุ้นส่วนของรีสอร์ทท่านที่หนึ่งนะคะ ต่อด้วย หุ้นส่วนรีสอร์ทท่านถัดไปนะคะ นี่คุณเจเจค่ะ และนี่ก็คือคุณมิลลี่ค่ะ และหุ้นส่วนคนสุดท้ายนะคะ คุณฮาร์ดบีทค่ะ สระว่ายน้ำของที่นี่นะคะ คือแบบเราชอบมากตรงที่ว่ามันสามารถนั่งมองทะเลได้เลย เพราะว่าอยู่ริมทะเลเลยแบบนี้นะคะ นี่ เก๋ปะ วิวดี สถานที่ดี อะไรก็ดีทุกคน คือที่เนี่ยข้อดีก็คือมีโซนให้ทำกิจกรรมหลากหลายมาก มีที่นั่งแบบ เยอะมาก ก็อย่างที่เราขึ้นรูปไว้ตรงนี้นะคะ ก็คือแบบว่าเราสามารถเลือกนั่งพักผ่อนตรงไหนก็ได้ของรีสอร์ท เพราะว่าเขาจัดมุมให้เรานั่งอะเยอะมากๆเลยทีเดียว ส่วนอาหารเนี่ยในส่วนของบุฟเฟ่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็ เราได้สั่งแบบเป็นชุดอาหารเช้ามา ก็จะเป็นอย่างที่เห็นเลย แล้วก็อีกอย่างที่ชอบมากก็คือห้องพักก็คือจะแบบสะดวกสบายมาก มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกทุกอย่างให้เราครบหมดเลย ก็คือเรียกได้ว่ามาถึงก็คือเหมือนแบบมา มาแต่ตัวเพื่อที่จะแบบพักผ่อนอะมาเพื่อพักผ่อนจริงๆ ที่นี่คือแบบ work มาก แล้วก็นะคะ ถ้าเกิดใครที่สนใจจะมาพักที่นี่นะคะ จันทรมัสรีสอร์ทนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้ตรงนี้นะคะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราชาว Big Map Review ด้วยนะคะ